สวัสดีปีใหม่ครับสวัสดีปีใหม่พี่น้องชาวว่าวที่เคารพรัก มิตรรักแฟนเพลงแฟนคลับช่องข้าวหอมแอนด์ผักกาด Family นะครับมื้อนี้ก็เสาร์วันที่1นะครับ มกราคม2568สวัสดีปีใหม่ครับ ปีมะเส็งนะครับ สวัสดีทุกท่านนะครับ ท่านผู้ชมนะครับ ผู้ติดตามนะครับผู้ที่เข้ามารับชมนะครับทุกท่าน ก็ปีใหม่นี้ก่อนอื่นก็ต้องขออวยพรปีใหม่เลยนะครับขออำนาจนะครับคุณพระศรีรัตนตรัยและ สิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลายนะครับ ที่ เราที่ท่านทุกท่านนะครับเคารพนับถือนะครับ จงช่วยบันดาลประทานพรให้ทุกท่านนะครับ มีความสุขมีพลานามัยที่แข็งแรงนะครับค้าขายร่ำรวยการงานเจริญรุ่งเรืองสุขภาพที่แข็งแรงครอบครัวอบอุ่น เจริญรุ่งเรืองนะครับ เรื่องที่ไม่ดี ขอให้ผ่านไปกับปีเก่าเรื่องที่ดีๆขอให้ผ่านเข้ามาในปีใหม่ 2568 นี้ นะครับพี่น้องชาวว่าวครับ ก็เมื่อคืนเราก็ได้ปล่อยว่าวข้ามคืนนะครับปล่อยว่าวเข้าดาวไป2ดวงนะครับผลปรากฏว่าขาดพี่น้อง ขาด1ดวงครับขาดว่าวเวียดนามมันไปขวางกันครับเฮ็ดแต่ห้อยขวางขาดเลยครับผมไปนำเก็บมาแล้วนะครับว่าวเวียดนามเดี๋ยวสิถ่ายให้เบิ่งสภาพ มันขาดบนขอต่อพอดีครับพอดีห่างกันแค่ประมาณ บ่ถึง100 เมตรครับนี่ต่อไอ้ลักนี่กับลักนั่นเนาะประมาณจัก 70-80 เมตรนะครับห่างกันบัดนี้มันมีจังหวะที่มัน ไขว่กันมาจังซี่มันก็ไปเกี่ยวกันขาดตกอ่อยๆอยู่ทั้งฝุ่นครับก็เลยไปเก็บมา ลุกขึ้นมาเบิ่งวาง6 ทุ่มเขาจุดพลุหายว่าซั่นเอ้าแสดงว่าเกี่ยวกันเถอะเด้อเฮ็ดต้นนึงทะเลทะเลอยู่นะครับ ว่าวเช้านี้ ว่าวมันร่วงมันขาด แต่ว่ารัศมีมันมาใกล้กันนะครับมันมาทิศเดียวกันมันอาจจะขาดที่นี่ หรือร่วง ต้องรอดูครับ หายครับว่าว นำมาแล้วครับ นำมาแล้วครับ ว่าวของกันขาดครับพี่น้อง ดีบ่ตกน้ำครับ <laughs> ว่าวมันของกันขาดนะครับ อ้อยอยู่นี่ครับ ตกอยู่นี่ครับนี่ ปุ่นเสือกครับ ขาด มันเกี่ยวกันมือขึ้นครับเพราะมันเซินไปหากันครับ ล่วงไว้ตัวหนึ่งครับนี่ ม้วนอ้อยอยู่นี่ครับ ม้วนอ้อยสิน แต่ว่าไฟเจียงครับเดี๋ยว ไฟแจ้งนะครับ ไฟแจ้งนี่เด้อ ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยครับเด้อเดี๋ยวสิเก็บเสือกครับ โอเคครับไปเบิ่งตัวหนึ่งที่เหลือคือจุฬาครับ จุฬาสีลุงนะครับ สอดแจ้งนะครับเอาว่าก่อน นี่ครับ ไฟก็สอดแจ้งนะครับเพราะว่าเห็นอยู่ แต่ว่าตอนนี้มัน6 โมงเท่าไหร่แล้วนี่ ไม่แน่ใจว่ามันแสงมันจะสู้แสงแดดไหมเพราะพระอาทิตย์จะขึ้นแล้วนะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยครับเนี่ย เหลือตัวเดียวอีกตัวหนึ่งเวียดนามขาด ตกเลยครับ ไปเกี่ยวกันขาด ห่างกันหมดประมาณสัก70-80 เมตรเลยครับลักมันครับ ว่าอายุสามารถสิมีตกกรณีเดียวคือ ของกันขาด ดีโตบ่ใกล้ครับ ตกหล่อเฮือนเพิ่นดีบ่ตกใส่เฮือนเพิ่นนะ เพราะว่าบางบ้านเพิ่นถือเด้อครับบางบ้านว่าวตกใส่เฮือนเพิ่นถือเด้ ว่าสิมีเคราะห์ นะครับเพราะฉะนั้น ชาวว่าวก็ต้องเล่นแบบระมัดระวังนำเด้อครับเด้อ นะครับผมก็ถือว่าโชคดีไปบ่ตกใส่เฮือนเพิ่นนะครับนะ ถ้าตกใส่เฮือนเพิ่นก็สิซวยไป นะครับ เสียหายเฮือนเพิ่นหรือว่า อาจสิเสียเคราะห์ให้เพิ่นได้นะครับเนาะ โอเคครับ มื้อนี้ก็ม่วนๆในการวันที่1ครับแต่ว่ามื้อนี้ลมสิบ่ค่อยมีเลยครับลมพยากรณ์ว่าลมยามแลงกลางคืนนี่10 กิโลเมตรต่อชั่วโมงลมสิเบาครับมื้อนี้ อาจสิขึ้นหรือบ่ขึ้นก็บ่ทันแน่ใจเด้อครับต้องรอลุ้นกันมื้อแลงเนาะครับเนาะ แต่ว่ามื้อนี้ก็ไปกู้ว่าวกันครับสิจับได้บ่ไปลุ้นกันว่าสิจับได้ค่าตวงอีกบ่นะครับเนาะ ไปกู้ว่าวกันครับแล้วก็สิถ่ายว่าวที่มันก้องอ่อยเหยาะให้เบิ่งมันขาดนะครับ <laughs> มันต่อเสือกแล้วนะครับ โอเคครับ โอเคดึงลงกันเลยนะครับ
ข้าวหอมรักเธอจังผักกาดแสนสนไม่ยอมหยุด ร่วมกันทำว่าวฟ้า ปล่อยให้ลอยขึ้นสูง ประเพณีวัฒนธรรม คือสิ่งที่เรารักและยึดมั่น ในทุกๆวันสุขใจอยู่กับท้องฟ้าและวัฒนธรรม ประเพณีวัฒนธรรมคือสิ่งที่เรารักและยึดมั่น ในทุกๆวันสุขใจอยู่กับท้องฟ้าและวัฒนธรรม
โอเค จับได้ครับ สวยงามครับ
สองเราใต้ฟ้าเดียวกัน ฝันให้ไกลไปไม่หวั่น
จับได้แบบสวยงามสวัสดีปีใหม่เลยนะครับ
ข้าวหอมกับผักกาดชีวิตนี้ไม่มีวันจบสิ้น
สวัสดีปีใหม่นะครับจับได้แบบ
ข้าวหอมรักเธอจัง
คาเข่าคาตวงเลยนะครับ
ผักกาดแสนสนไม่
สวยงามนะครับสวยงามเลย
ร่วมกัน
สวัสดีปีใหม่ครับ ไฟก็สอดแจ้งอยู่ด้วยครับนี่
ขึ้นสูง
แมบด้วยครับนี่ คืนแลนประมาณทุ่มหนึ่งครับ โอเคเมื่อยครับ ฝากกดไลค์กดแชร์ Subscribe กระดิ่งให้ด้วยนะครับ สวัสดีสวิดัตนะครับ ขาดครับตัวนี้ ตัวนี้ขาดเด้อ <laughs> แต่ไฟยังแจ้งอยู่ครับ สภาพว่าวเศร้านี่ครับ ตัวนี้ก็ยังแจ้งอยู่ครับ ก็แมบๆนะครับแต่ว่าไฟถ่ายจักรยานดับหมดทุกหลอดครับ โอเคครับเจอกันใหม่คลิปหน้าครับสวัสดีครับฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับ